ก็ สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคอร์สประถมต้นสู่ Gifted ประถมปลายนะครับ ในคอร์สนี้เราก็จะพูดถึงพวกพื้นฐานด้านการคิดเลขต่างๆ ของน้องๆในระดับประถมต้นนะครับ แล้วก็สำหรับน้องประถมปลายบางท่านที่พื้นฐานไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงก็เรียนคอร์สนี้ด้วยก็ได้นะครับ ในคอร์สเนี่ยก็จะมีทั้งตัวอย่างการเรียนการสอนนะครับ มีการสอนแล้วก็ไม่พอนะครับก็จะมีแบบฝึกหัดให้ด้วยนะครับหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรียนไปแล้วจะมีแบบฝึกหัดให้ทำไหมในแต่ละหัวข้อนะครับ เราจะมีแบบฝึกหัดให้มากน้อยตามแต่หัวข้อนั้นๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเรียนการสอนกัน เวลาผมสอนนะครับ เวลาที่ครูสอนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คืออธิบายให้ฟังก่อนทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้กล่าวถึงอะไร เรื่องนี้พูดถึงอะไร หลังจากอธิบายให้ฟังเสร็จปั๊บเราก็มาเริ่มทำโจทย์กัน โอเคนะครับ อย่างตอนนี้คือไม่ได้อธิบายอะไรนี่จะบอกเป็นเทคนิคเฉยๆโอเคไหมครับ อันไหนที่มันมีเทคนิคเราก็จะสอนเทคนิคด้วยสอนวิธีตรงด้วย อันไหนที่มันไม่ไม่มันมีเทคนิคน้อยมากหรือมันไม่มีเลย เราก็จะสอนเฉพาะวิธีตรงกันอย่างเดียวนะครับอ่ะอย่างเช่น อันแรกก่อนเลย อันแรกพูดถึงเทคนิคการคูณ น้องๆคงคูณเลขสองหลักเป็นแล้วถูกไหมครับอ่ะวิธีการคูณเลขสองหลักก่อน เก้าสิบเจ็ด คูณกับ เก้าสิบสอง โอเคไหมเราก็เอาหลักหน่วยคูณก่อน อันนี้คือคูณธรรมดาก่อนนะสองคูณเจ็ด สิบสี่ ทดหนึ่ง สองคูณเก้า สิบแปด บวกหนึ่งเป็นสิบเก้า เก้าคูณเจ็ด หกสิบสามได้สามทดหก เก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ด บวกหกเป็นแปดสิบเจ็ด แล้วเราก็จับบวกกัน สี่ สองทดหนึ่ง เก้า แปด ตอบ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ โอเคไหมครับ พื้นที่มันเล็กนิดนึงนะครับอ่าทีนี้ครูเลยบอกว่า เอ๊ะไอการคูณเลขเนี่ยนะ การคูณเลขขึ้นต้นด้วยเก้าเนี่ย การคูณเลขขึ้นต้นด้วยเก้า สองตัวเนี่ย ถ้าเป็นเลขสองหลักเนี่ย มันมีเทคนิค ถามตัวเองงี้ครับ เก้าสิบเจ็ด อีกเท่าไหร่ถึงร้อย อีกสามถึงร้อย เก้าสิบสอง อีกเท่าไหร่ถึงร้อย อีกแปดถึงร้อย เอาสามคูณแปดครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ เขียนไว้ นี่นะ เขียนไว้เป็นเลขสองหลักสุดท้าย โอเคนะครับ แล้วครูก็เอา เก้าสิบเจ็ด ลบกับแปด เก้าสิบเจ็ด ลบด้วยแปด ก็เหลือ แปดสิบเก้า โอเคไหม เราก็จะเห็นว่าคำตอบมันเป็นไงกัน เท่ากัน แต่มันเร็วขึ้น โอเคเนาะ ดูใหม่ ดูใหม่ อีกทีหนึ่งอ่าถ้าเป็นแบบนี้ สามสิบเอ็ด คูณกับ เจ็ดสิบเอ็ด ตั้งคูณธรรมดาก่อน หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม เจ็ด เอ่อ เวลาเราเอาหลักสิบคูณเนี่ย ย้ำตรงนี้ก่อน ตั้งเยื้องก็ได้ หรือว่าเราจะเติมศูนย์ไว้ก่อนเพื่อความชัวร์ก่อนก็ได้ แต่ถ้าน้องๆไม่แม่นแนะนำให้เติมศูนย์ก่อนนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกกันเป็นหนึ่ง ศูนย์ ทดหนึ่ง สอง สอง ตอบครับ สองพันสองร้อยเอ็ด เอ๊ะคูณอันนี้มีวิธีลัดไหมอ่าการคูณเนี่ย การคูณเลขสองหลักมันมีเทคนิคเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ดูนะ ถ้าอันนี้ต้องสังเกตนะครับถ้าข้างหน้าเนี่ยนะครับมันรวมกันแล้วได้สิบ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันเหมือนกัน หลักการทำทำอย่างนี้ให้เอาข้างหลังคูณกันก่อน หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งแต่ให้เราเขียนเป็นเลขสองหลักก็คือเป็นศูนย์ หนึ่ง โอเคไหมครับเสร็จปุ๊บเราก็เอาข้างหน้าคูณกันครับสามคูณเจ็ด ได้ยี่สิบเอ็ด บวกกับตัวหลังครับบวกกับหนึ่งเป็นยี่สิบสอง โอเคไหม ปั๊บโอ้ เร็วปี๊ดเลย หลักการคือถ้าข้างหน้าบวกกันได้สิบแล้วข้างหลังเหมือนกันนะเอาใหม่นะหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเขียนศูนย์ หนึ่งไว้ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดบวกกับหนึ่งตัวหลังเป็นยี่สิบสองโอเคนะครับลองลองดูก็ได้ตั้งเลขที่ข้างหน้ารวมกันได้สิบข้างหลังเหมือนกันใช้หลักการนี้ได้ นะครับอันนี้เป็นการคูณทีนี้เดี๋ยวมาดูการหารบ้างวิธีการหารมันก็มีทั้งวิธีหารสั้นและวิธีหารยาวถูกไหมครับถ้าเกิดเราไม่ถนัดหารสั้นเราก็ตั้งหารยาวอย่างนี้เรียกหารยาวเวลาหารก็สามเท่าไหร่ได้ไม่เกินแปด สาม สอง หก ลบเหลือสองดึงสามลงมา สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ลบเหลือสอง ดึงสองลงมา สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดถูกไหมครับครูเขียนลบลงมานี้นะลบเหลือหนึ่ง ดึงห้าลงมาสาม ห้า สิบห้า ลบเหลือศูนย์หมดแสดงว่าอันนี้ผลลัพธ์คือ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคไหมหรือบางคนบอกไม่เอาอะครู ผมไม่ชอบมันหารยาวมันยาวอะเอาหารสั้นดีกว่าครู ผมหารแบบเหลือเศษไปแล้วอ่าตรงนี้นะสามเท่าไหร่ได้ไม่เกินแปด สาม สอง หกเศษสอง เห็นไหมก็เขียนสองไว้ตรงข้างหน้าเลขสามเนี่ยนะครับสามเท่าไหร่ได้ไม่เกินยี่สิบสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดเศษหนึ่ง ถูกไหมครับ สามเท่าไหร่ได้ไม่เกินอ๋อโทษทีสาม เจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดลบสามเหลือยี่สิบสองเหลือเศษสองถูกไหมครับสาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบสามเหลือเศษสองโอ้โหอายจังสามเท่าไหร่ได้ไม่เกินยี่สิบสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดเศษหนึ่ง สามเท่าไหร่ได้ไม่เกินสิบห้า สาม ห้า สิบห้า จบอีกโอเคไหมทีนี้มันมีให้อีกอันหนึ่งสำหรับแม่สาม ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากได้ผลลัพธ์เขาอยากถามว่าไอเนี่ยเหลือเศษเท่าไหร่วิธีคิดนะครับให้เราเอาเลขโดดพวกนี้มาบวกกันแปดบวกสามบวกสองบวกห้าครับเนี่ยเลขเลขโดดบวกกันเลยหาผลลัพธ์มา แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด โอเค ผลลัพธ์ของเลขโดดเป็นสิบแปด สิบแปดหารด้วยสามลงตัวไหม ลงตัวเพราะฉะนั้นเลขชุดนี้ทั้งชุดครับจะหารด้วยสามลงตัวคำว่าลงตัวคือไม่เหลือเศษอย่างเงี้ยไม่เหลือเศษโอเคนะแต่ว่าวิธีนี้จะหาผลลัพธ์ไม่ได้จะหาได้เฉพาะเศษโอเคนะครับ ถัดไปตัวอย่างที่สองครับการหารหารด้วยเก้าเหลือเศษเท่าไหร่เขาถามเราก็ตั้งธรรมดาเลยบางคนบอกครูหารสั้นไปแล้วเอาหารสั้นดีกว่า เอาหารตั้นดีกว่าเอาเก้า เก้าหารเจ็ดไม่ได้ใส่ศูนย์ เก้าเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบเอ็ดไม่เกินเจ็ดสิบเอ็ด เก้า เจ็ด หก สิบสามเศษแปด เก้าเท่าไหร่ได้ไม่เกินแปดสิบเก้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดเศษแปดตอบเศษแปด ครูก็เลยบอกว่าไอ้วิธีการหารด้วยเก้าเนี่ยมันมีหลักการหารเหมือนกัน ทำแบบเดิมคือเอาเลขโดดบวกกันเจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้า เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเอาเลขโดดบวกกันอีกหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดตอบเศษแปด โอเคไหมแต่ว่าการหารเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับอย่างเช่นหารด้วยสี่หารด้วยแปดเอ่อ หารด้วยหกโอเคไหมหารด้วยห้าอะไรพวกนี้มันก็จะมีหลักการของมันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสอนเนี่ยเรื่องหลักการคูณหลักการหารเนี่ยก็จะบอกข้อไหนที่ใช้เทคนิคได้ก็จะใช้ แล้วก็ทั้งวิธีตรงและวิธีลัดนะครับแต่ถ้าข้อไหนไม่ได้เราก็จะใช้วิธีธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเน้นวิธีธรรมดาเป็นหลักส่วนเทคนิคเพิ่มเติมต้องอยู่ที่น้องๆถ้าน้องๆแม่นเทคนิคมันจะมาเองโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูอีกแบบหนึ่ง การนำไปใช้บ้าง ตัวอย่างที่หนึ่งก่อน การนำไปใช้นี่จะเอาอะไรไปใช้บ้างที่ครูจะสอนก็ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบวกการคูณการลบการหารเนี่ยเอาไปใช้หมดเลยทุกอย่างเอาไปใช้ในโจทย์ปัญหาหมดนะครับ ดูนะตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียนสิบคนครับมีการจับมือกันทักทายทั้งหมดกี่ครั้งโอ้โหลำบากละ เรานึกภาพตามนะมีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีนักเรียนอยู่สิบคนจับกันกี่ครั้งครูถามก่อนเลยคนที่หนึ่งเดินไปจับเนี่ยกี่ครั้งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคนที่หนึ่งจับเก้าครั้ง โอเคไหมเอาคนที่สองเดินไปจับบ้างเอาครูแล้วคนที่สองไม่จับคนที่หนึ่งเหรอจับไปแล้วไงก็เอาหนึ่งมาจับสองไปแล้วเอาสองไปจับบ้างนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แสดงว่าคนที่สองจับแปดครั้ง แสดงว่าคนที่สามก็จะจับเจ็ดจับหกจับห้าจับสี่จับสามจับสองจับหนึ่ง แล้วก็ ไม่จับถูกไหมเขาถามว่ากี่ครั้งเราก็เอามันมารวมกันคำว่ารวมก็คือบวก ทีนี้เวลาเราเจอเลขบวกกันอย่างเงี้ยครับแล้วเลขมันเรียงกันเนี่ยนะวิธีการคือเอาตัวแรกกับตัวท้ายบวกกันเก้าบวกหนึ่งได้สิบ แปดบวกสองได้สิบ เจ็ดบวกสามได้สิบ หกบวกสี่ได้สิบ กี่สิบแล้วสี่สิบบวกอีกห้าได้สี่สิบห้าครั้ง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับมือสิบคนจะจับทั้งหมดกี่ครั้งก็ตอบสี่สิบห้าครั้ง อันนี้คือการนำการบวกไปใช้ เห็นไหมอ่าทีนี้มาดูอีกอันนึงครับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโอ้นี่ชอบออกเลยไม่ว่าจะเป็นข้อสอบทีเด็ดข้อสอบสสวทอะไรพวกนี้ให้นับรูปโอเคไหม วิธีนับเนี่ยโอ้โหถ้าเจอแบบนี้บางคนถามมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกี่รูป บางคนว่าเอ๊ะครูทำยังไงดีนับเลยได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้โหสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ครูแต่ถ้านับแบบเนี้ยโอกาสผิดมันสูงนะครูใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งตรงๆตรงๆก่อนเลยใส่ไปตัวอักษร A B C D E F โอเคไหมแล้วเราก็ไล่ทีละตัวหนึ่งตัวอักษรมี A B C D E F หกลูกถูกไหมสองตัวอักษรสองตัวอักษรก็จะมี A B A C ตัวทีครับ A B A D ไล่ A ก่อนเนาะแล้วก็ไปไล่ B ครับก็จะมี B C B E ไปไล่ C ครับก็จะมี C F โอเคป่ะเวลาไล่ไล่ให้มันเป็นระเบียบอะเอา D ไปไล่บ้างก็จะเป็น D E อ้าวครูไม่เอา D A เหรอมีแล้ว โอเคไหมก็ไล่ D E แล้วก็ E F นะแล้วก็หมดแล้วโอเคไหมครับอันนี้คือสองตัวถ้าสามตัวอักษรเราครูสามตัวอักษรก็จะมี A B C มี D E F โอเคไหมครูแล้ว A B D A D B ได้ไหม A D E A B E อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าถ้าวาดอย่างนี้มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โอเคนะครับถ้าสี่ตัวอักษรล่ะสี่ตัวอักษรก็จะมี A B D E ถูกไหม A B D E A อ๋อ B C E F B C E F โอเคไหมมีอะไรอีกสี่ตัวอักษรหมดแล้วครูเสร็จปุ๊บก็ไปหกตัวอักษรเลยก็คือรูปใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นหกตัวอักษรก็จะมี A B C D E F นับซิทั้งหมดกี่รูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเห็นไหมครับเท่าที่เรานับกับตอนแรกเมื่อกี้ โอเคไหม เดี๋ยวดูอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คือการนับแบบเอ่อเขียนตัวอักษรลงไปมันจะมีระบบระเบียบของการทำแต่ทีนี้หลังจากถ้าเราทำทำไปเรื่อยๆเรารู้จักสูตรลัดครับ ดูนะถ้าเกิดเขาให้นับสี่เหลี่ยมแล้วมันเป็นรูปเต็มๆอย่างเงี้ยนะ ครูเขียนเลยหนึ่ง สอง สาม พอชั้นสองครับครูเอาไอ้นี่คูณสองกลายเป็นสองเอาไอ้นี่คูณสองกลายเป็นสี่ไอ้นี่คูณสองกลายเป็นหกแล้วครูก็บวกเลขหนึ่งบวกสองบวกสามได้หก หกบวกสี่บวกสองได้สิบสอง สิบสองบวกหกได้สิบแปด จบสิบแปดรูปเท่ากัน โอเคไหมครับทีนี้ หลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะครูครูต้นแล้วถ้าเกิดคุณแม่งงล่ะ น้องงงล่ะทำยังไงดี ก็ inbox เข้ามาหาผมนะครับ ถ่ายรูปตรงที่งง หรือว่าโจทย์ตรงที่งงส่งมาให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบตอบกลับไป ถ้าว่างผมจะตอบทันทีเลย แต่ถ้าเกิดผมตอบช้าก็แสดงว่าผมอาจจะติดธุระหรืออะไรอยู่นะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ เวลาเรียนถ้าจดไม่ทันเนี่ย เนื่องจากเราเรียนเป็นวิดีโอ เมื่อกี้อาจจะฟังแล้วแบบเฮ้ยทำไมไปเร็วจังแล้วจะจดทันได้ไง กด stop ครับ โอเคนะ กด stop ไว้นะครับ แล้วก็ค่อยจด เวลาเรียนอยากให้ฟังให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยจดนะครับ ทีนี้ก่อนเริ่มเรียนก็จะมีเอกสารให้ดาวน์โหลด เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวน์โหลดเอกสารไปฝึกทำก่อนได้นะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนที่บอกไว้ตั้งแต่แรกว่าจะมีแบบฝึกหัดด้วย แบบฝึกหัดเนี่ยมีแน่นอน แต่อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ในแต่ละหัวข้ออาจจะมีแบบให้น้องฝึกทำจนจนคล่องเฉยๆ เพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยต้องฝึกทำเยอะๆนะครับ พอหลังจากได้แบบฝึกหัดไปปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่มีการอ่านเฉลยแบบนี้ แต่จะมีเป็นคำตอบให้ ส่วนถ้าน้องคนไหนแบบเอ๊ะคิดคำตอบออกมาแล้วไม่ตรงอ่ะ วิธีคิดไม่ได้อย่างเงี้ยลองย้อนกลับมาดูวิดีโอที่สอนก่อนนะครับ แล้วก็ลองฝึกทำถ้ายังไม่ได้อีกส่งมาครับ ไม่ต้องกังวล ทีนี้ถ้าเกิดผมเขียนกลับให้แล้ว แล้วน้องยังงงอยู่ล่ะทำยังไงดี โทรครับ เราโทรคุยกันเลย ถ้าจังหวะว่างเหมือนเดิมครับ จะรีบตอบทันทีนะครับ แต่ถ้าจังหวะไม่ว่างก็รอสักครู่นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการสอนของคอร์สประถมต้นสู่ Gifted ประถมปลายนะครับ เพื่อเตรียมตัวความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ให้น้องๆประถมต้นนะครับ เราจะใช้การฝึกฝน แล้วก็เทคนิค แล้วก็การอธิบายด้วยภาษาพูดง่ายๆ ให้น้องเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ขอฝากคอร์สนี้ไว้กับท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ